ไม่ช่วยว่าโอ้มันต้องมีอยู่ มันไม่หลงอยู่ตัวเดียวหรอก
กงจะพาไปดูแย้ เราปล่อยไปไม่รู้ตั้งกี่พวง <laughs> หลายพวงอ่ะ ถ้านับเป็นตัวโอ้ย เป็นร้อยแล้วว่ะเนาะ เหลือกี่ตัว ไหนรูแย้เป็นแบบไหนใครไม่เคยเห็นเด้อ แต่เด่นนี้มันเด่นเกี้ยโอ้ยใช่เลย
ใช่
โอ้ย
ชัดเจน
ทำไมมันสวยขนาดนี้วะ
ชัดเจนเลย
มีขี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมป่ะ
มีรอยแสดงว่ามันมีรอยเข้าออก
นี่รูแย้โอ้ยมันสวยอย่างนี้เนี่ยเพิ่งปองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่ อย่างกับรูที่เป็นท่อน้ำสวยมวลมน
เอามันเข้าออกทุกรอยมันก็ตัวมันรูมันก็ลื่นด้วย
รูแย่รูแย่ ผมแย่ผมแย่ <laughs> เห็นอยู่รูเดียวเนี่ยนะ อะไรปล่อยตั้งกี่ แล้วรูหนึ่งอยู่กี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเดียวมันจะอยู่กี่ตัว
เอาไม่อยู่ผัวเมียนี่ <laughs>
ตัวใครตัวมันด้วย
โอ้ถ้ารูสวยขนาดนี้ถึงจะเห็นใช่ไหม มันก็ไม่มี มี มีรูแถวนี้ก็ไม่ใช่มั้ง มีแต่รอยไก่ เนี่ยรอยไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กง แล้วไอ้พงโพงนี่ล่ะ กงดูแล้วใช่ไหม น่ะกงดูแล้วใช่ไหม <laughs> กลัวมันอย่างอื่นไง อ้าว เรามีสมาชิกใหม่เป็นแย่แล้วที่นี่ โอ้ยรูมันงามปันนี้เว้ย พอปั่นช่างมาทำให้เลยเว้ย
เอามันเข้าออกทุกเช้าทุกเย็นเนาะ
รูมัน เนียนกลิก เนียนกลิกเลย สำพอตะเข้าไปหาได้ก็มันรูมันบ่งชัดขนาดนี้
ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฝนจะตกมันก็จะปิดรู ปิดเลย
เอาอะไรปิด
เอามันก็เอาดินรอบข้างรูมานี่ปิด
แล้วอะไรวะ แล้วมันไม่ถล่มไปลงไปเนี่ย
บ่
อ้าว เหนือชั้นนะมึง <laughs>
ธรรมชาติ
นี่ยังไม่อยู่ในรูล็อก ออกไปหากินอยู่ ผมแย่ ผมแย่
มันต้องอยู่แถวนี้แล้วบ้าง